ว้าวตะกี้เท่หรือสวยดีคะ
ไม่รู้ค่ะ
ขัดขัดขัดนะคะ มีความกระโปรงพลิ้วไปพลิ้วมาอยู่ ก็เมื่อกี้ชื่อเพลงว่า Beginner ค่ะ เป็นซิงเกิลที่ 6 ของพวกเรา BNK48 นั่นเอง
ค่ะ เป็นไงบ้างคะนานๆทีจะได้โชว์เพลงนี้
นั่นสิคะตื่นเต้นกันค่ะ ชุดนี้จะยังไงนะตะกี้ก็คือแบบโอ๊ะโอ๊ะขึ้นไม่ได้นะ
ครับ
เหยียบหางปลาตัวเอง ก็นั่นแหละค่ะ เป็นไงคะพี่บีพี่ไม่เต้นบ้างไหมเคยเต้นแล้วนี่
เต้นแล้ว
เต้นแล้วใช่เต้นแล้วค่ะแต่ว่ากับชุดนี้มันก็เออแค่แค่กับลุคเรามันก็ขัดแล้วแหละแค่กับลุคเราจริงๆอะ
รู้สึก
แต่ว่านานๆทีเราจะได้ใส่รองเท้าที่เหมาะกับการเต้นเพลงอะไรแบบนี้
ใช่
ใช่
นะคะลุกๆนั่งๆรองเท้าไม่มีส้นเท่าไหร่เนี่ยชอบมากเลย เกรงใจทรงผมตัวเองมากเลย เราก็เลยเป็น beginner แบบสวยๆ สวยไหมคะตะกี้อ่าคือไม่ไม่มีอะไรค่ะแค่ชุดนี้มันสวยมากเราเราไม่รู้จะไปลุกยังไงดี
จริงเหรอแต่ว่าหนูแบบลืมหน้านะพี่
เออรอดูรอดูเลยว่าจะเป็นยังไงนะคะ
หนูลืม เฮ้ยเราตอนจบเราได้เฮ้ยเราตอนจบเราต้อง ทำพี่ทำปะ
นิดนึง นิดนึง
ทำแต่ว่าไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำแต่ไม่ไหว
อ๋อหอบเอง
ของจริงเลย
ของจริงเลยอ่ะตอนนี้ต้องไปพูดเรื่องของอะไรอะไรกันต่อคะเนี่ยตอนเนี้ย
พูดถึงชุดนี้ก็เป็นเพลงเพลงนี้ก็เป็นซิง
นั่นสิคะ
Heavy Rotation ใช่ไหมคะ
ครับผม
หนู
อ๋อ
อ่า
อ่า
เออ
เออ
เธออย่าทำเป็นอ๋อดังขนาดนี้ได้ไหมคนรู้หมดว่าเธอลืมเนี่ย
อะไรนะ เพลงนี้เป็นเพลงที่สื่อถึงแบบว่าการแอบชอบแอบหลงรักตกหลุมรักอะไรสักอย่างหนึ่ ง
I want you I need you I love you
เอ อ หนูว่าอยากรู้ว่าช่วงนี้ทุกคนนะตกหลุมรักอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
อ่า
เออ ใครก่อนดีคะ
ใครก่อนดีตอนนี้เราทำอะไรบ้างนอกจากงานดีกว่าเดี๋ยว ตกเล่นเกม ตอนนี้เราเล่นเกม
อ๋อ
อ่า ไม่ต้องหันไปไหน คุณเป็นหนึ่งในนั้น
อ๋อเหรอคะ
คุณเป็นหนึ่งในนั้นมาปาร์ตี้ห้องฉันอยู่นี่
อ๋อใช่เมื่อคืน
ใช่ ก็ช่วงนี้ตกหลุมรักการเล่นเกมจริงๆก็นานแล้วแหละ แต่ว่าเพิ่งแบบเหมือนมันเป็นรอบๆ ตอนนี้มีเกมใหม่มาแมวจับหนู
หนูเห็นเล่นเป็นแก๊งเลยนะในห้องพี่เชอร์
อ่า อ่า
เป็นแก๊งที่มักจะมาเริ่มตอนห้าทุ่มครึ่งห้าทุ่มห้าสิบอะแล้วกว่าจะได้นอนอะตีหนึ่งตีสอง
เพราะว่าเล่นดึกไงพี่ก็เลยต้องไปห้องพี่เชอร์แบบว่า อ่า ไม่โดนว่าไม่โดนว่าก็ไม่เป็นไร
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวเด้อห้องเป็นห้องที่เน็ตแรงสุดมั้งอยู่ใกล้เราเตอร์
อ๋อ ใช้เน็ตอะไรคะถึงแรงขนาดนั้น
True 5G แน่นอนค่ะ
โอ้โห
ขอบอกอันนี้พูดความจริง อันนี้พูดความจริงจริง ๆ ว่าอ่าหนูไม่ได้ใช้เน็ตเน็ตที่ที่พัก
เฮ้ยหนูอ่ะ
เพราะว่า ก็คือโทรศัพท์เรามี 5G เราก็กระจาย Wi-Fi จาก 5G เราสิคะ
ว้า วคือ
ทุกเครื่องเร็วกว่าเร็วกว่าเน็ตหออีกค่ะ
ทุกคน ทุกคนหนูเชื่อว่าเน็ตพี่เชอร์แรง เพราะว่าไม่ว่าจะไปไหนทุกคนแบบว่าเฮ้ยมันเน็ตเล่นไม่ได้แต่พี่เชอร์ก็คือเล่นได้อยู่คนเดียว
เออ จริงอันนี้จริง
งงมาก
เพราะว่าไปหอใช้ Wi-Fi ไม่ค่อยได้ยังไงทางทางทรูถ้าเห็นก็อีกสักห้าคนจะไป
เออ
ใช่
แล้ว ขอนิดหน่อยนะหยอกเล่น
เฮ้ยขอมาให้ได้ก็ได้นะ
ต้องบอกก่อนว่าจริง ๆ แล้วก่อนก็ใช้ True เหมือนกัน
เอ
พี่ก็ใช้
ใช้ True อยู่
อ
ทูเหมือนกัน
หนูก็ใช้ทูแต่ว่ามันเป็น 4G อยู่ว่าไม่รู้เหมือนกัน
ต้อง 4G ใช่
ไม่ใช่เป็น 4G
ตอนนี้ก็สามารถเปลี่ยน ถ้ามีเครื่องที่รองรับ 5G ได้สามารถไปอัปเกรดเป็น 5G ได้เลยนะคะ
อ่า
เราซื้อเครื่องก่อนอะไรอย่างงี้
ซื้อเครื่อง
อันนี้ก็คือรถโชว์ทรูนะ
ไม่ใช่
เป็นรถโชว์ทรูไปแล้ว
HeavyRotation จ้ะก็คือพูดถึงเกมไงแล้วเราใช้จริงเราก็พูดได
ครับผม อ่า
้
ใช่
เอออะมีใครตกหลุมรักอะไรอีกคะตอนนี้
อ๋อเดี๋ยวนี้ skill การหยอดแพรวๆมากนะคะ
แต่คุณก็ไม่ต่างกับเขาอะคุณน่ะ
ว้า
จริง ๆ ก่อนก็เป็นคนหนึ่งที่ตกหลุมรักทะเลเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าแบบว่าวันไหนที่รู้สึกแบบไม่สบายใจอะไรเงี้ยก็เคยแบบว่าขับรถมาทะเลคนเดียว
เฮ้ย
รถอะไรคะรถอะไรคะ
จำได้ว่าเคยมากับเคสด้วยนี่ใช่ไหมหรือเปล่า
อ๋อ
ใช่ค่ะ
มากับไมค์กับน้ำใสปะ
หรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้
มีบ้างใช่
มีบ้างมาผ่อนคลายทะเลเยียวยาจิตใจ หรือมาฟังเสียงก็ได้บอกว่าสู้ๆนะ
เฮ้ย เฮ้ย อันนั้นพี่เชอร์บอกเล่นมุกแล้ว
เออเล่นมุกได้แล้วเย้รู้สึกดีใจ
จี ถ้าจีจี้ดูอยู่จีจี้ต้องภูมิใจแล้วนะคะ
ไม่ไม่วันนั้นหนูอยู่ที่แบบพี่เชอร์เล่นมุกแล้วที่บอกว่าเฮ้ยวีวีวีพี่เชอร์เล่นมุกว่ะมันก็ไปเมนเมนเมนแบบว่า
จีจี้
ใช่งงว่าเออพี่พี่เล่นมันแปลกประหลาดขนาดนั้นเลยใช่
อึ้งมาก
ไม่เดี๋ยวนี้พี่เชอร์แพรวๆค่ะ
ไหม เออ
status ล่าสุดอะไรนะกระจกอะไรกระจกสักอย่าง
อ๋อ แบบเฮ้ยต้องเลื่อนขึ้นไปดูชื่อทีว่าคือเฌอปรางหรือเปล่า ปกติลงอะไรที่แบบธรรมดาสามัญ
ใช่
คือไม่ไม่อะไรหรอกถ้ามันคิดได้ก็จะคิดได้ปกติมันคิดไม่ได้ไงเออ
จริงๆนั่งน้ำตาไหล
สอนพี่มาอะมีใครหลงรักอะไรอีกไหมฮะตอนนี้
ของกินของกินของกิน
อ่า โหของกินนี่ตะกี้ล่าสุดเลยดิ
ได้ทุกที่
กินเยอะกว่าเพื่อนเลยดิ
ไปกินมาไปกินมาก็พูดบอกไปกินข้าวเป็นเพื่อนครูหน่อยก็เลยไปกินก็บอกครูนิดเดียวสั่งนิดเดียวนะไม่เยอะมาเลยของข้าวของหวานครบแต่มันไม่หมด กินข้าวต้องกินหวาน
อ่า แต่ถ้าอยู่ที่ไหนแล้วแบบไม่มีอะไรกินทำไงดีอะเนย
Grab มา Grab แต่ว่าที่นี่ของกินเยอะมาก
ใช่ค่ะ
ตอนแรกที่เดินผ่านก่อนที่จะขึ้นไปชั้นบนที่เป็นร้านอาหารใช่ไหมคะ ข้างล่างที่พี่เชอร์เจอ คือเดินผ่านแล้วแบบครูไม่ต้องขึ้นไปถึงข้างบนก็ได้ตรงนี้คือแบบของกินเยอะมาก
ใช่ค่ะอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยน่านั่งทั้งนั้นมีอะไรไหมคะ
ตอนก่อนที่ก่อนก็เคยมาพัทยาแล้วก็สั่งแกร็บที่นี่เหมือนกันนะ
อ๋อ
มีร้านให้เลือกหลากหลายมากๆเลย
ใช่ที่นี่ก็คือเยอะมากจริงๆนะคะเมื่อกี้เดินมาก็คือว้าวไม่คือเหมือนไม่ได้มานานต้องขออภัยด้วยนะคะไม่ได้มานานแต่อยากมามากเพราะว่าอยากพักผ่อนมากแต่อ่า ด้วยตารางของพวกเราแล้วนั้นต้องมาทำงานนี่แหละค่ะถึงจะได้มาอะไปมีไหมคะ
ช่วงนี้ตกหลุมรักหมาตัวเอง เพราะว่าแบบว่า birthday มันแบบว่าน่าจะเล่นกันแรงแล้วตาแบบว่ากระจกแบบเสกนิดนึงโดนข่วนอะไรอย่างนี้ก็เลยต้องใส่เรดาร์ใส่เรดาร์แล้วพอใส่ปุ๊บมันทำตัวเป็นแบบเหมือนผู้ป่วยมันเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือแค่เจ็บตาคำเดียว
ตอนหมาป่วยไม่ใช่เธอป่วย
ใช่แต่ว่าคือแค่เจ็บตาแต่ว่าพอใส่ไดด้าปุ๊บมาอย่างเงี้ยแล้วมันก็เลยขี้อ้อนมากพอถอดปุ๊บมันก็จะมานอนด้วยแล้วคือแบบว่า ไม่อยากขึ้นข้างบนอ่ะ เพราะว่าแบบมันมันนอนอยู่อย่างเงี้ยเออแล้วอ้อนมากเลยอะ
หมาอ้อน ปันแพ้คนขี้อ้อน
เออ
มิวนิกไง
อ๋อไม่ต่างกันอะเราอ่ะ
ล่าสุด ฟอนต์ขี่หลังนะล่าสุดอ่ะฟอนต์ขี่หลังนะ
เออวันนี้หลังนะ
เนี่ยเนี่ยหนูโดนทุกวันอ่ะฟอนขี่หลังพี่ฟอนขี่หลังพี่
นอนไหลด้วย
อ่ะ
อันนี้มีไหมมีไหม
อ่าตกหลุมรักที่นอน
พูดดังๆนะคะ อะไรนะคะ
ตกหลุมรักที่นอนค่ะ
โอ้
ช่วงนี้ค่ะช่วงนี้ member ทุกคนก็จะตกหลุมรักตกหลุมรักที่นอนกันเยอะมาก เพราะว่าทำงานกันไม่หยุดหย่อนนะคะ
อ๋อ มีอีกอย่างหนึ่งกำลังจะตกหลุมรักการ
ใช่
greeting แล้วค่ะ ทุกคนนะ รออีกนิดนึงนะเดี๋ยวหนูจะส่งกลับแล้วค่ะ
เสียงมันยังไม่ค่อยโอเค
ของหนูเหลืออีกไม่เท่าไหร่นะคะเดี๋ยวจะรีบส่งกลับให้นะคะ
แล้วส่งกลับให้เหมือนกันนะ
ใครที่สงสัยว่า greeting คืออะไร คือพวกเรามีปกติมีงานจับมือนะคะ แต่ว่ารอบนี้เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด แล้วก็ social distancing เราก็เลยมี develop app คือพัฒนาแอปขึ้นมาให้ทุกคนสามารถใช้บัตรจับมือเนี่ย มาขอ message จากพวกเรากลับไปได้ เพราะฉะนั้นก็คือส่ง request เข้ามาแล้วพวกเราก็คือจะตอบกลับไป ไม่ว่าจะเป็นเสียงอย่างเดียววิดีโอหรือว่าดูวิดีโอที่ทุกคนส่งมาแล้วเราก็ส่งวิดีโอกลับไปอะไรแบบนี้นะคะ ก็ใช้ได้ที่ app iam48 เด้อใช่
เจ้าของคำถามมีตกหลุมรักอะไรไหมคะ
หนู ตกหลุมรัก MV เพลงวิงค่ะ
อ๋อ
ว้า
เพราะใครหรือเปล่าคะ
หลายคนเลยค่ะก็อย่ามาเจาะจงเลยดีกว่า ก็เมื่อวานเพิ่งออกมา MV เพิ่งปล่อยมาเมื่อวาน น่ารักมากใช่ไหมทุกคนดูกันยังคะ
ดูแล้ว
ใครดูกันยังคะ
คนดูกันยังคะ
ดูกันแล้วอ่ะตกหลุมรักใน MV แล้วเขาจะเจอของจริงเขาจะตกหลุมรักเปล่าวะ
โอ้
เออ งั้นไปพบกับเพลงต่อไปเลยดีกว่าค่ะ
กรี๊ดอยู่ไหนอะ
วิ่ง
สามครั้ง